ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีของ ซึ่งผมแนะนำว่าหาของก่อนแล้วเอาอาวุธแล้วค่อยไปตีผมคิดว่าดีกว่าครับ
ผมว่าอย่าเอาเวลารวมคนไปตีมันเสียเวลา
ตอนนี้ผมว่าไปก็เสีย
ไม่ไม่หาของกันนะเสียเงินเสียค่าหมอ
ผมเห็นด้วยผมเห็นด้วยไปล่วงฟรีหรือเปล่า
สักสักรอบหนึ่งป่ะล่ะรอบหนึ่งแล้วก็
สักรอบหนึ่งดีกว่าเพราะคนคนอื่นเขา
รอบแล้วแยกย้ายอะ
ทำงานกันเงี้ยเขาอยากไปกัน
ติดรถก่อนนะ
บัตรเราไปไหนวะเจิด
นั่นรถบัส
ไอ้ใครใครมากวนโกนหนวดกูวะเห็นหนวดกูไหม
พระเจ้าผมขอรถบัสสักคัน
เห็นเห็นหนวดแล้วปะเห็นหนวดแล้วไหม
พระเจ้าครับหากได้
รถผมพังฮะวิงการเดียมฮะ
นะไปที่ไหนเดี๋ยว
ไปอยากตีไม้ตี้อ่ะ
ไมตี้ไมตี้ไมตี้
ไมตี้อยากมากเลยเว้ย
อยากได้เสื้อขาวๆมาเช็ดเท้าอะครับผม
ตอนตอนนี้ตอนนี้พี่พี่คนไหนเป็นเป็นคนนำพวกเราอยู่ครับ
ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มียังไม่ได้ตั้งกันนะฮะ
เนี่ยคนเยอะแล้วก็
พยายามช่วยช่วยกันดูดูคนที่แบบว่าสามารถนำพวกเราได้เพราะว่าเราจะได้โฟกัสตามตามคำของคนนำ
จะจะเลือกกันเลยไหมไอ้ประธานอ่ะ
ยังยังก่อน
ยังยังก่อนก็ได้ครับดูก่อนก็ได้
ยังก่อนยังก่อน
ใครมีโทรศัพท์ผมว่าน่า
ไม่คือตอนนี้จืดจืดจืดว่าทุกคนน่าจะพร้อมแล้วแหละไม่มีคนอื่นแล้วแหละไปเอารถออกมาก่อนก็ได้ครับแล้วก็เอาทุกคนขึ้นรถครับแล้วก็ไปไมตี้กัน
จัดไปครับพี่ชาย
เอ่อล่าสุดที่ผมไปดูมาให้มันมีตำรวจอยู่สองคนฮะอยู่หน้าประตูเลยฮะ
ไม่ได้ก็ไปมูเกนครับผม
อ๋อ
เราไปมูเกนกันก็ได้
อันนี้คือของของเรานี่หมัดเปล่าล้วนแล้วใช่ไหมฮะ
ธรรมดา
มีมีมีแล้วใช่ปะมีใครมีใคร
อาวุธมีกันอยู่สองสามคน
อันไหนใครมียกมือยกยกมือ
ผมมีผมมี
คนเดียว
อีกคนนึงไปไหนวะ
อ้าว
สนับน่าจะไม่อยู่ใช่ไหมไม่มีคนมีสนับคนหนึ่งแล้วก็
นั่นไงนั่นไงยืนยืนยืนเก็บหนังสืออยู่น่ะยืนเก็บหนังสืออยู่น่ะ
ทำมือเป็นตัววายฮะ
ยืนเรียนหนังสืออยู่น่ะคนมีอาวุธน่ะ
ตำรวจอยู่
ใช่ฮะล่าสุดนะแต่เมื่อสักพักหนึ่งแล้วแหละ
จืดจืดถ้ายืมอาวุธเขาเขาจะให้เราปะวะ
เอ๊ะโทษนะครับเออในโรงเรียนเรามีคนเวลเออแบบว่าจบปีสามบ้างไหมฮะแต่ปีสามขึ้นไปแล้วอะ
ยังเลยครับยัง
ไม่มีไม่มีเลยใช่ไหมฮะ
มันเพิ่งเปิดไง
กำลังปั้นกันอยู่ฮะ
ทำไมทำไมไม่เอาเวลาที่จะไปตีคนอื่นไปฟาร์มของไว้
คืองี้ผมจะบอกว่าผมมีมีคนที่เขาหวังดีอยู่ครับที่แบบว่าเขาไม่ได้แบบว่าไปไปไอ้นี่กับฝักไฟฝ่ายใดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคือเหมือนกับว่าเขาพร้อมที่จะเตรียมอาวุธให้นะถ้าเกิดสมมติว่าเรามีของซึ่งผมแนะนำว่าหาของก่อนแล้วเอาอาวุธแล้วค่อยไปตีผมคิดว่าดีกว่าครับ
ผมว่าอย่าเอาเวลารวมคนไปตีมันเสียเวลา
ตอนนี้ผมว่าไปก็เสีย
ไม่ไม่หาของกันนะเสียเงินเสียค่าหมอ
ผมเห็นด้วยผมเห็นด้วยไปล่วงฟรีหรือเปล่า
สักสักรอบหนึ่งป่ะล่ะรอบหนึ่งแล้วก็
สักรอบหนึ่งดีกว่าเพราะคนคนอื่นเขา
รอบแล้วแยกย้ายอะ
ทำงานกันเงี้ยเขาอยากไปกัน
ลุงแม็กผมไม่ได้กลัว
ฮัลโหลครับดูซิกฮัลโหล
เหรอครับ
ครับผม
ไอเรื่องอาวุธอ่ะเดี๋ยวหาของมาไว้ก็ได้นะเดี๋ยวผมเตรียมคราฟให้
ได้ครับดูซิกขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริง แล้ว
โอ้ใจใจผมมีให้เป็นร้อยทีนะครับ
คืองี้ครับ คืองี้คืองี้เอ่อ
ใจ ใจใจใจละห้าร้อยนะครับ
ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า ผมว่าตอนนี้ผมมีโครงรถอยู่สิบหกผมต้องการหาน็อตอีกสองโครงรถอีกสี่ปูนอีกสิบ
อันเนี้ยผมมีสี่อันนะ
เราจะตีเราตีอาวุธได้อีกหนึ่งชิ้น
อ่าผมเอาที่ผมเลยใครเอาเป่าเบอร์อะไรครับ
ฟาร์เบอร์สามสิบครับ ฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้างั้นเราเราไปฟาร์มโครงรถนอกเมืองไหมยังไงส้นตีนก็มาหาเราอยู่แล้วแล้วผมว่าน่าจะได้บวกคิดว่าไง
ได้นะฮะ
โครงเออโครงกับน็อตผม
ยังไงโครงก็มาหาครับ
แต่ว่า ปูนก็ต้องไปฟาร์มครับ
อ่างั้นช่วยกันลุมหาปูนไหม
ไปไปไปลุมปูนก่อนเพราะว่าปูนมันสุ่มมันสุ่มมันสุ่มได้
อ่าผมเลยว่าลุมหาปูนไหม
ไปเป็น
ปูนมันเสี่ยงตรงที่ว่าพอเรากดแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเออผมได้ยินมาว่ากดแล้วไม่ขึ้นแจ้งเตือนครับ
ไม่
ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเหรอครับ
ไม่ขึ้นครับ
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ปูน
นอกจากเขาเขาจะบังเอิญบังเอิญไปเจอ
มันไม่แจ้งเตือน
งั้นงั้นงั้นใครจะเดวโครงรถกับไอ้
ผมให้ไปแล้วอ่ะให้เบอร์สามสิบไปแล้ว
เอ่อโครงรถอยู่ที่ผมยี่สิบแล้วครับผมมีผมมีสิบหกแล้วก็ได้ไปอีกสองไอ้ยได้ไปอีกสี่เมื่อกี้ยี่สิบแล้ว
ใครจะยกยกมือเลยครับ เดินออกมา
เอ่อนี่ครับผมเชิญครับ
มีเด็กมาหาหน้าโรงเรียนครับผม
ขาดเด็กเท่าไหร่ครับ
เอ่อโครงเหล็กตอนนี้มียี่สิบครับ คือมีมีเท่าไหร่ก็เอาเอามาได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปหากันเพิ่มและขาดเท่าไหร่เดี๋ยวผมคอยบอกให้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้มีใครไปไปไปซัดปะ
คือคือมันจะได้หนึ่งชุดนะครับเราจะตีได้หนึ่งชุดผมไม่ชัวร์ว่ามันติดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ
ก็ไปสักรอบก่อนก็ได้ฮะ
อ่าผมไปผมไป
ได้ผมเลยว่าถ้าถ้าอยากจะบวกจริงๆ แล้วแบบว่าบวกแล้วได้อะไรด้วย ผมว่าควรไปจกปูนนะแล้วถ้าสมมติว่าเขามาเราสู้ที่ปูนอะผมว่ายังไงก็ได้
เขามาแล้วนะเขามาแล้ว
เลขเลขตมเลขตมอะไรครับ
เขาล่ออะ
เฮ้ยเฮ้ย
คนมีอาวุธเขาอยากเขาอยากได้อยู่แล้วครับฉะนั้นถ้าเราไม่ไปก็จบสามสิบครับ
เลข
สามสิบเพราะว่ายังไงไม่ต้องห่วงครับ คนมีอาวุธจะหาคนไม่มีอาวุธอยู่แล้ว
แต่จริงๆผมผมว่าเราทำปากฉลามดีกว่าป่ะครับจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงเก็บปูนด้วยแต่เสี่ยงตรงที่ว่าเราโดนส้นตีน
ปากฉลามเหรอครับ
ใช่มันมันง่ายกว่า มันทำง่ายกว่า
ปากฉลามทำไงบ้างฮะ
ใช้เศษแก้ว เก็บใน
ติดมันน้อยกว่าไม่ใช่เหรอ
มันก็น่าจะไม่ยากขนาดนั้น
ผมว่าถ้าง่ายสุดแต่มันติดง่ายสุด ผมว่าถ้าเอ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 าสิ่งที่ติดง่ายสุดมาก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันยังไงปริมาณมันก็สู้ไอ้นี่ได้อยู่แล้ว
อ่าจริงจริง
ฉะนั้นโอ้ตอนนี้มีน็อตหกผมขาดปูนอย่างเดียวครับตอนนี้
หลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อยครับผมทำความสะอาดอยู่
เออปูนปูนนี่ไปจกได้ทีละกี่คน
ผมว่าตีนตีนตีนมาหาเราแล้ว
ก็ได้หมดอะครับ ไปสนามบินนะครับจะเยอะ
ขอขออนุญาตฮะขออนุญาตฮะคือปูนนี่มันจกยังไงฮะ
ไปแล้วเดี๋ยวรู้
มันเป็นมันเป็นเหมือนมินิเกมใช่ปะ
มินิ
ใช่ใช่
มินิเกมเหรอฮะ
มินิเกมมินิเกม
ใช่
พอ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 จะทราบไหมฮะว่ามันจะเป็นยังไง
เราเรา เราต้องลองก่อนอะเราถึงจะรู้
เออแล้วแล้วมอไซค์มอไซค์จกได้ใช่ไหม
เอ่อ
ได้ครับได้ครับ
ไปกี้ครับไปกี้ผมได้ยินมาว่าเขาบอกมาว่าปูนเนี่ยเราจกได้เลยไม่ขึ้นแจ้งเตือนตำรวจ
อ่าโอเค
แต่ว่าข้อเสียหนึ่งอย่างคือถ้าตำรวจขับผ่านเราเจอเราเราโดนจับ
ก็คือถ้าเราแอบก็ไม่เจอใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถ้าแอบก็ไม่เจอกับอีกแบบหนึงก็คือว่าถ้าเกิดเราเจอฝั่งตรงข้ามเขามาเขาก็ตีเราได้เลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ๋อโอเค
งั้นเราจะไปจกไหนครับ
ใครใครจะมอไซค์ไปครับ
แล้วเขตและเขตบริเวณมันได้ทั่ว ทั่วเมืองไหมฮะ
ทุกที่รู้สึกว่าทุกที่ที่มีปูนนะครับทุกที่ที่มีปูน
อ่าผมผมขอถามก่อนว่าอันเนี้ยคืออยาก
ทุกที่ที่มีรถ โอ้ย
อยากฟาร์มแบบจริงจังเลยป่ะ
เอาจริงจังเลยครับ
ถ้าจริงจังแบบอยากได้
ของ
อยากได้ด่วนๆนะผมแนะนำให้ไปนู่นเลยครับบนสุดเลย
นั่นแหละผมกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเราโถมไปแถบนอกเมืองเลยไหมฮะเพราะตำรวจผมว่าเต็มที่ถ้าออกไปเต็มที่ก็ไม่เกินสองคัน
ตรงปาริโต้ ใช่ครับ
ผมว่าคนที่ออกไปอ่ะไม่ใช่ตำรวจจะเป็นพวกโรงเรียนพวกนี้แหละที่เขามีอาวุธแล้วเขาอยากจะบวก
ไม่ ใช่ใช่ครับเขาออกอยู่แล้ว เพราะว่าตอนทำงานเสริมผมเห็นไมตี้ออก
เยอะเยอะครับ ตอน
ใช่ฮะ
ตอนปฏิพวกผมเนี่ยเยอะไมตี้อะ
ใช่ใช่ใช่ไมตี้ออก
เขาออกมาเลยอ่ะ
ถ้าอยากได้ของแนะนำผมแนะนำไปข้างบนเลย ข้างบนสุด
ผมเลยว่าแบบนี้แหละ work ที่สุดครับเพราะว่าตอนนี้คนมีอาวุธอะเขาไปหาเราอยู่แล้วเราได้มันอยู่แล้วเชื่อผมดิ
ใช่ แต่แต่แต่ผมว่าเขาน่าจะจกไม่มาสนใจหรอกครับถ้าเราไม่เข้าไปหาเขาจริงๆอ่ะเราก็ย้ายจุด
ผมว่าเขา
แต่ผมว่านะ
ผมว่าเขามา
เหรอฮะ
ครับคนคนมันคนมันมีอาวุธอ่ะมันมันต้องกดเราตอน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 ที่เราไม่มีอ่ะ
อ๋อ แต่แต่เขา
แล้วบอกเขาเหมือนไส้เราอยู่ด้วยครับ
เขาขยงไปหลายรอบแล้วนะฮะเพราะว่ามามาพักหลังรอบเนี้ย คือเขาสู้เขาเขาทำอะไรเราไม่ได้เลย เราเต็มที่
อ๋อ
ใช่
สนุกแค่หนึ่ง
กว่าคนเราจะเยอะได้ขนาดนี้ผมโคตรทนมาเลยเนี่ย
โห
ตอนบอยเนี่ย
ถ้า
ตอนอยู่หกคนนี่โคตรทรมาน
เกิด มา
ใช่ครับก็เป็นอย่างนี้แล้วกันไหนๆก็ทนมาขนาดนี้แล้วทนอีกสักแป๊บหนึ่งผมว่าได้อาวุธอีกสักคนสองคนผมว่าก็ได้อยู่นะ
ใช่ครับผมว่าไปหาทำเอาจกปงจกปูนดีกว่าดีกว่าไปตีเขา
ไปงั้นเอา งั้นงั้นเบิกรถทั้งหมดมาเลยครับแล้วเดี๋ยวอุ้มกันไปแล้วไปนอกเมือง
เออ
มีรถกี่คันเบิกมาเลยครับใครมีกี่คันเบิกเบิกออกมาให้หมดเลยเดี๋ยวไปด้วยกันหมดเลยแหละไปกันไปด้วยกันหมดนี่แหละปลอดภัย
กินอาหารให้เต็มนะครับ กินอาหารน้ำให้เต็มนะ
แม่
ที่ซ่อมเท่าไหร่วะจืด อยู่ตรงไหนซื้อตรงไหน
อะไรครับ
อยากอยากรู้ว่า
ซื้อตรงไหนซื้อตรงไหนจืด
มันมัน
น่าจะต้องร้าน
มัน cooldown
ผมรอให้มันเหลือน้อยๆมันกินทีละเต็มเนี่ย
มันมัน cooldown อย่างไงฮะ ปูนปูนนี่มัน delay ยังไงฮะ
เอออันนี้อันนี้ผมไม่ชัวร์จริงครับแต่แต่ที่ผมรู้สึกนะมันจะเป็นแบบนี้ครับ
ต้องลองไป จกก่อน ต้องลองไป
การทำของมันคือ เช่นอย่างรถเมื่อกี้ผมไปลองลองทำมา คือมันจะจกมันมันจะจกได้ทุกทุกคันเลยมั้งครับยกเว้นคันที่เราเคยจกไปแล้วแค่นั้นเอง
อ๋อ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 
ฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณจกอันนี้ผมเดินมาจกอีกทีหนึ่งมันก็จะได้ แต่ว่าถ้าคุณจะย้อนกลับมาจกอันนี้ก็ไม่ได้แล้ว อันนี้อันนี้ผมไม่ชัวร์นะเมื่อกี้ผมลองแค่เมื่อกี้แป๊บเดียว
ผมว่าน่าจะมี delay แหละ
อ่า
แล้วแล้วผู้นำของเราชื่อจ่อยไปไหนอะครับ
เดี๋ยว
เจิดเจิดลุงเจิดเจิด
เจอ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 ไปไหนอะผู้นำเราอะ
อันนี้ไม่แน่ใจฮะ
อ้าว
เขาเป็นผู้นำเราแล้วเหรอครับ
จริงๆ ทุกวันนี้ก็เหมือนไม่มีผู้นำนะว่าส่วนใหญ่ก็ใครพูดอะไรก็คือไปกันหมดแหละ
นั่นแหละครับเอองั้นก็ไปด้วยกันแบบนี้แหละยังไม่ต้องมีผู้นำหรอกก็เดี๋ยวเราไว้ใจใครก็
ว่าดูดูดูถ้ามีผู้นำตอนนี้ผมว่ามันอาจจะมีเป็นการแบ่งแยกเกินไปอ่ะ
คนนั้นแหละ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ฮะเพราะว่าอยู่แบบนี้ผมว่าโอเคกว่านั้น
ผมว่าอยู่เป็นครอบครัวดีกว่า
เออเอาแบบนี้แหละ
มีอะไรก็โหวตเสียงขั้นมากผมว่าน่าจะโอเคนะ
เออตามนั้นแหละไม่ต้องมีหรอก
โหวตลุงตู่โหวตลุงตู่
โอ้กันออกครับย้ายโรงเรียนเลยฮะ
แล้วผมย้ายครับ
ย้ายโรงเรียนเลยฮะ
เออกินอาหารให้เต็มครับแล้วเดี๋ยวเบิกรถเลยแล้วไปกัน
โอเคฮะ
ไงเขาตามเราอยู่แล้วเบิกเลยมีใครมีรถเบิกเลยฮะเบิกหน่อยเบิกหน่อยใครมีรถ
อุ้มอุ้มผมหน่อยดิ
เอ่อโอเครถแพงไหมผมอยากรู้รถราคารถเท่าไหร่
หมื่นหมื่นสองหมื่นหมื่นห้ามีหลายราคา
ขึ้นไป เอ่อ เอ่อโทษนะครับใครมีโทรศัพท์ผมอยากให้เข้า dark chat ไว้อะ เอ่อยังไม่ได้ไปกันหมดใช่ไหมใครมีโทรศัพท์ไหมผมอยากให้เข้า dark chat ไว้อะ ผมว่ายังไงเวลาเรียกกันหรือว่าเวลารวมคนที่เขาไม่มีโทรศัพท์อย่างน้อยเราคุยรวมก่อนคุยรวมก่อนได้แล้วค่อยประกาศทางไอ้ทวิตได้
ดักแชทแล้วครับ
แป๊บนึงนะ ผมผมลองก่อนไม่รู้ว่าสร้างได้ป่ะนะ ได้ป่ะวะเฮีย
พี่ลูกเกอร์
ได้ป่ะวะ
โหทำไมยืนนี่กันหมดเลยฮะ
โอเค dark chat อาร์ ยู บี ครับ dark chat อาร์ ยู บี dark chat อาร์ ยู บี ตัว R ตัว U แล้วก็ตัว B ครับ dark chat เข้าหน่อยเข้าหน่อย อาร์ ยู บี อาร์ ยู บี
ได้ครับ
ผมว่า
ใครมีโทรศัพท์เข้าหน่อยฮะ
ใครมีโทรศัพท์เข้าหน่อยครับใช่ผมว่าถ้าถ้าถ้ารวมคนหมู่มากให้เข้าใจแบบเดียวกันได้ผมว่าต้องมี dark chat ไม่ผมว่าคุยกันยาก อาร์ ยู บี ครับ อาร์ ยู บี
หัวขาวมานี่หน่อยสิ
ครับผม
อาร์ ยู บี นะใครมีโทรศัพท์เข้าไว้หน่อยครับ อาร์ ยู บี โทษนะครับใครมีโทรศัพท์ผมอยากให้เข้า dark chat ไว้หน่อยพิมพ์ว่า อาร์ ยู บี นะตัว R ตัว U ตัว B
แล้วนะครับ
อะไรนะครับ อะไรนะ
เอ่อใครใครมีโทรศัพท์ผมอยากให้เข้า dark chat ไว้หน่อยครับตัว R ตัว U ตัว B ครับเพราะว่าผมว่าถ้าเวลาเราจะคุยกันหมู่มากอะผมว่าควร
R U B ใช่ไหม
ใช่ครับควรควรควร dark chat ผมอยากให้เป็นแบบนี้ครับเอ่อเดี๋ยวผมพิมพ์ใน dark chat อีกที
ไอ้เฉิน
ครับลุงไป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 
ไปดิ
ไปครับไป
ขับเลย
ไปครับไปเอ่อใครอุ้มกันได้อุ้มกันเลยครับมีรถมีอะไรอุ้มอุ้มอุ้มขึ้นกันไปเลยครับไป
น้องพี่
ขึ้นเลย
พี่ก็นั่นแหละ
อยากกินน้ำเย็นเหรอ
ให้น้องอุ้มมาเดี๋ยวรอก่อน
เอ้ยพี่ลูกเกอร์ลูกเกอร์เบิกรถให้กูก่อนงั้นน่ะ
ไอ้แจ็คกี้อุ้มดิ
มีมีใครมีรถอีกไหมฮะอุ้มอุ้มคนมาคนนึง มอไซค์มอไซค์มอไซค์ใครครับเอามาดิมอไซค์ใคร ผมลืมไปผมขับครับอุ้ม ผมลืมไปครับลุงผมขับครับอุ้มไม่ได้
ลุงฮะให้พี่ชายเบิกรถให้ผมก่อนนะ
ให้
ให้ผมให้ผมไปเบิกเบิกเบิกมอไซค์ให้ให้
เบิกเบิกครับเบิกเบิกเบิกครับเบิกเบิกเบิก
เดี๋ยวผมขอเบิกมอไซค์ให้น้องชายเขาก่อนพี่ชาย
ลืมลืมคิดหลายอย่างอยู่ใช่ครับน้องเบิกเฮ้ยคันดุนว่าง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 อีกคนอุ้ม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 แล้วไปคันดุนด้วยครับอุ้มแล้วไปคันดุน
อุ้มหน่อยอุ้มอุ้มหน่อย
คันดุนเรามาอุ้มเลยฮะไปนอกเบิกกัน
ไปนอกเมืองใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้คันดุนอุ้มครับคันดุนว่างคันนี้เต็มแล้ว หรือไม่ไปมอไซค์ครับมอไซค์ก็ว่าง ไปครับนอกเมือง
ไอ้น้องชายพรุ่งนี้เองต้องฟาร์มให้พี่ชายด้วยนะ
ได้เลยพี่ชาย
โอเคเดียวมากน้องชาย ไอ้เฉินนี่น้องชายกู
ชื่ออะไรครับลุง
ไม่รู้จำชื่อไม่ได้
แล้วลุงก็ไปจำชื่อเขาเลยเออ โอเคสวัสดีครับลูกเกอร์อุ้ยโทษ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  เออ พี่น้องเยอะแล้วลุง
น้องชายพรุ่งนี้เอาสักพันหนึ่งนะ ใบหนังสืออ่ะ พอดีว่าพี่โง่เองต้องไปลอกการบ้านมา
รู้ทางเหรอพี่
โอ้ยผมมีห้าสิบเองอะ
ทำให้ไหวทำที่เท่าไหวนะโอเคนะ
โอ้ยเจ็บไม่ออก
ถ้าไม่ได้นะกูจะกระทืบมึงน้องชาย ได้ยินไหม
โอ้ยใจเย็นพี่ชาย
อย่าให้พี่ลงมือนะน้องรัก เยี่ยมมากเยี่ยมมากตั้งใจเรียนนะนะเอาข้อสอบมาให้พี่
เด็กหลังห้องสุดๆ งั้นไปเอาปูนก่อนแล้วกันนะครับลุง เอ่อตามผมมานะตามผมมานะตามผมมานะ ผมพาไปเล้าหมูไปเล้าหมูครับเล้าหมูเล้าหมู
ทำไมตำรวจมันเยอะจัง
ยังไม่เจอเด็กปากแข็งว่ะไอเด็กปากแข็งมันอยู่ไกลจ่อย
เชื่อวันเล้าหมูอยู่อันนี้
ยังไงเรื่องมันก็มาหาเราอยู่แล้วเว้ยเฉิน
ใช่ครับลุงผมเลยบอกว่าให้เขาออกมาฟาร์มด้วยกันเลยแหละถ้าอยากเจอทศตีก็ออกมา ถ้าไม่อยากเจอก็ไม่ต้องออกเพราะผมยังไงก็เขามาหาแน่นอนครับ
สมก็เป็นผู้นำจริง
ไม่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 ลูกเราเราไม่รู้จะอยู่นานขนาดไหนอย่าให้เขาฝากที่พึ่งไว้ที่เราแล้วเราไม่อยู่เลยเขาผิดหวัง จริง
ๆไม่แต่ดูแค่นี้ก็รู้แล้ว
เลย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 ใช่ป่ะอีกอัน
ดูแค่นี้มัน
ตรงไป
ดูแค่นี้มันก็รู้แล้ว
ตรงไป
โอเคอีกอันหนึ่ง
คำพูดผู้นำอ่ะมันมีอยู่ในตัวมึงเว้ย
ไม่ละครับลูกเขาแค่เขาแค่ยังไม่มีคนนำเฉยครับ
นั่นแหละ
เราวางระบบให้เขาได้แหละแต่เขาอยู่กันได้ก็สบายแล้ว
นี่แหละผู้นำที่ดี
ลุงภาระชัดๆไม่เอาโอ้ยไม่ออกไปเฮีย
กูขอทำตัวแบบชิวๆแง่สบายดีละ
ผมว่าคิดแบบลุงแหละอย่ามีภาระอะไรเลยดีที่สุดแล้วแยกกระจกเลยครับแยกกระจกเลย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 ครับแยกกระจกเลยจุดมันไม่ขึ้นอยู่แล้วแยกกระจก
ใส่รถ
เอ่อใส่รถใส่ตัวแล้วแต่เลยครับ
รถมันเก้าสิบโล
กดไงวะเนี่ยเฮียชิบหายแล้วแม่งกดไงวะ
คลิกซ้ายค่ะ
โอเคครับครับ
แปดหลัก
อะไรนะอาแจ็ค
ไม่ได้ครับลุง
ทำไมกระจกใหม่สิชื่อบื้อ
ได้แล้วผมได้หนึ่งแล้ว
อุ้ย
ฝากบอกทุกคนด้วยนะฮะว่าเขาต้องใช้มือคลิกซ้ายนะเขาต้องเอามือซ้ายจกนะ
ถ้าถ้า fail ตำรวจจะไม่มามันมันมัน
เอ่อต่อให้ไอ้ fail หรือไม่ fail ก็ไม่มาครับเห็นว่าอย่างนั้น
ต่อให้ fail ตำรวจมาก็จับกูบ่ได้หรอก
ช่างไม่แน่แล้วว่ะ
นี่ไง
ไม่แน่
ว่า fail มาแล้ว
ทำไมมีเสียงหวอวะ
เหมือนจะไม่ไม่ใช่แล้ว
ตำรวจมาครับ
อุ้มขึ้นรถอุ้มขึ้นรถตรงไหนไม่ใช่แล้วไอ้ไปเถอะอุ้มขึ้นรถเร็ว
เฮ้ยเปิดกระเป๋าได้ค่ะ
อีกที
หาคนขับก่อน
เร็วขึ้นนะ
ไม่ได้อุ้มไม่ได้ลูกขับเลยลูกขับเลยลูกขับเลยอุ้มให้ขอคนด้วยมาครับผม
เอ้ยตำรวจมาเหรอ
ไม่รู้ครับไม่ชัวร์
ยังไงวะเนี่ย
อุ้มมาด้วยคนนึง
คนขับภาพอุ้มคนขับภาพอุ้มคนขับภาพ
ไม่เดี๋ยวให้เฉินอุ้มเฉินอุ้มเฉินอุ้ม
เอามานี่ครับมานี่อุ้มอุ้ม
อ้าวแล้วผมจกปูนมาได้ไหมไม่มีปูนแล้ว
มันมีมันมีสิทธิ์ไม่ได้ด้วยครับโอ้ย
หมอหรือเปล่าเฉิน
ไม่ชัวร์ครับลุงผมไม่รู้จริงแต่เห็นเขาบอกว่ามันไม่ขึ้นนะ
แต่ถ้าไม่ปูนก็ไม่น่าหนีนะ
ผมมีหนึ่งเอาอีกปะล่ะ
ใช่ผมจกได้เมื่อกี้มันไม่มีปูนมาแต่มันก็น่าเอานะ
เหมือนมันไม่ใช่ตำรวจมานะผมว่า
กัดซัดต่อ
โอ้ย
มับเขาให้
โหแม่งยากอยู่เนี่ยแค่มันมีสิบไม่ได้ด้วย
ได้ ได้ละมันใช้กี่อันเฉินขาดเท่าไหร่
สิบครับลุงใช้สิบถุงฮะ
เฮ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แต่มันได้หนึ่งชุดผมไม่รู้ว่าหนึ่งชุดคือสิบหรือเปล่านะ
หมับ เข้าให้
ได้ยาก
เออยากอยู่นะโครงลงโครงรถยากหมดเลยครับผมลองแล้วยากหมดเลย
แม่ จะดวงไม่ค่อยดีเนาะแบดลักตลอดเลยอะ
ทำบุญบ้างโทนี่
ได้มาแล้วหนึ่งอันปูน
เดี๋ยวว่าตรงนี้
ขาว
ผมว่าดูแล้วทั้งวงเราน่าจะไปกันหลายคนเลยทำบุญอะ
มับเขาให้อีกรอบ
หลอดแล้วหลอดแล้วเนี่ย
ไม่ได้อีกแล้วไม่ได้สักกอง
สามกล่องไม่ได้สักกล่องกูละเชื่ออยากเร็ว
กดก็ไม่น่าพลาดนะ
ทั้งดงไม่ได้สักอันเลย
เอ้าผมได้ปูนมาแล้วทำไมปูนไม่ขึ้นล่ะ มันขึ้นมาได้ปูนแล้วแต่ปูนไม่เห็นอยู่ในในในตัวเลย
เออ มับเข้าให้ไม่ได้อีกแล้ว
ได้บ้างปะ
เป็นอันนี้ได้หนึ่งอัน
มับเขาให้
ฮัลโหลผมได้ปูนมาหนึ่งอันแล้วทำไมปูนไม่อยู่ในตัว
เอาจริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ดูในกระเป๋าเจอไหมฮะ
ไม่เจอครับไม่มีสักอันเลย
นี่ผมว่าต้องแจ้งรปภไหมฮะ เพราะผมไม่ได้เลยสักอันผมยังไม่รู้อะ
อ๋ออ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
แบนลัก
ฟาร์มครับมันเป็นเรือฟาร์มทุกคนก็อย่างนี้แหละ
ได้ยินเสียงหัวแล้วผมไม่ค่อยสัมผัส
เหมือนตำรวจมาเฮ้ยตำรวจมาปุ๊บได้ปูนเลยว่ะ
ตำรวจมาเว้ย
มันอ้อมมามันอ้อมมา
อุ้มอุ้มอุ้ม
มันอ้อมมา
อยากได้ปูนเลยใช่ไหม
มันไล่คนอื่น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 อยู่เฮียไม่ไล่วะ
เลย
มาหาเราละ
มานี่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 มาผม
หยุดหยุดอย่าวิ่ง
ทีนี้ก็เฮียละ อุ้ยเฮียละกูอันนี้อะไรเฮีย
หยุดที่เหลือหยุด
ไปจากผมไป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  โหเฮียโดนล็อกวิ่งไม่ได้ด้วยสัตว์ ไอ้เฮียตำรวจมาปุ๊บได้เลยพ่องอ่ะ โคตรซวยเลย โหล็อกแล้วห้ามวิ่งด้วยไอ้เฮียโคตรโหดเลยดูดิ สวยโทนี่ไปเลย
มี มีรถหลบหนีมีรถหลบหนี
มับคอให้
คุณตำรวจครับ คุณตำรวจ แม่งเอ้ยถูกเวลาเป๊ะเลยนะ คุณตำรวจครับอันนี้อันนี้ขอทราบเป็นความรู้ได้ไหมครับ คุณตำรวจ อ้าว
งานแรกก็สวย
สวัสดีค่ะนักเรียน
เอ่อคุณตำรวจครับผมอันนี้ผมอยากทราบได้ไหมครับว่า
ครับ ว่า ว่าไงคะ
คือเวลาจกปูนเนี่ยคือมันจะแจ้งเตือนตำรวจไหมครับ
มันไม่ได้แจ้งค่ะ
ไม่แจ้งครับ
อ๋อไม่ได้แจ้งอะไรเลยเหรอครับอ๋อนี่คือเหมือนตำรวจขับมาเองถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ มันเป็นตรวจของตำรวจอยู่แล้วค่ะ ที่เขาจะไล่ตรวจตั้งแต่เมืองบนแล้วก็ลงลงมาตรงนี้ค่ะ แล้วก็เข้าไปตรวจในเมือง
อ๋อโอเคโอเคอันนี้อันนี้ผมอยากรู้เป็นความรู้เฉยครับไม่มีอะไรครับครับ
โอเคค่ะ
อันนี้ผมถามผมถามนิดนึงแล้วมันมันจะโดนจับหนักไหมครับวันนี้
ขออนุญาต มันจำคุกแค่สิบห้านาทีค่ะ
อ๋อโอเคครับแล้วพวกค่าปงค่าปรับนะครับ
ค่าปรับมันอยู่ที่แปดพันต่อคนนะคะ
ฮะ
โอ้โห
คนละแปดพันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ปูนน่ะนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวใช่ค่ะ คือไม่ว่าจะมีจำนวนเท่าไหร่ก็แปดพันค่ะ
เชี่ยพ่องตายว่าตายตรงค่าปรับไปแหละ ระยำระยำแล้ว ต้องใช้คำว่าระยำของจริง ไอ้เหี้ยค่าปรับโคตรแพงอะโคตรมหาแพงอะ ไอ้เหี้ยแพงสัสสัส <coughs> โห อย่างนี้ยากว่ะ ไอ้เหี้ยต้องแบ่งกันจกอะอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว เอ่อคุณตำรวจครับ
ว่าไงครับ
เอ่อถ้าตังค์ไม่พอจ่ายมีกู้กยศไหมครับ
อะไรนะครับ
เอ่อถ้าตังค์ไม่พอจ่ายมีกู้กยศไหมครับผมเพิ่งมาสมัครเรียนที่นี่วันแรกเองครับ
อ่าไม่มี
ไม่มีเหรอ
ใช่ครับไม่มี
มีกู้รัฐบาลอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
ไม่มีครับผม
กู้ตำรวจก็ไม่มีเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วงี้ถ้าผมไม่มีตังค์จ่ายผมก็ติดคุกยาวเลยนะครับ
เอ่อไม่ไม่นะครับก็ถ้าเป็นเด็กนักเรียนเนี่ยมันจะมีเป็นงานเสริมอยู่ก็ไปเก็บขยะแล้วก็เอาไปขายได้ครับจะได้ตังค์มาจ่าย
อ๋อคือให้โอกาสผมกลับไปทำงานถูกต้องไหมครับ
อ่าใช่ครับ
ก็ยังดีฮะ
ใช่
ตึกกลางเมืองโอ้โหเฮียตึกกลางเมืองตัวโดนตรวจเลยเชื่อผมดิ ถ้าไปก็ต้องเอารถไปหลบแล้วแอบแอบจกอะได้อยู่ ตึกกลางเมืองอะ เหี้ยค่าปรับโคตรแพงเลยสัตว์ เออ ติดยาวเลยกูทีนี้ ไอ้เหี้ยทีนี้ติดยาวเลย ยาวจัดจัดบอกเลยว่ายาวจัดจัด แล้วระหว่างที่ติดคุกผมว่าเดี๋ยวเราไปลองอวกาศดีกว่าโอเคอะเราไปลองอวกาศกันแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาต่อ
เดี๋ยวผมขออนุญาตค้นตัวหน่อยนะครับ
อ๋อเชิญเลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คุณเฉิน
ครับเชิญครับเชิญครับ
เฉินเฮ้านานผมอ่านถูกหรือเปล่า
อ่าถูกต้องครับเฉินเท่านั้นครับ
อ่า
โอเคปะคนดูจะไม่ต้องมานั่งรอดูผมติดคุกสิบห้านาทีเสียเวลา มันออนสองประเทศไม่ได้นะไม่เดี๋ยวติดคุกผมค่อยมาออนพรุ่งนี้ไง
คุณมีปูนซีเมนต์หนึ่งถุงนะครับคุณเฉิน
ครับถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอเคครับผมขออนุญาตยึดนะ
ครับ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 เข้าใจครับเอาเลยครับ
โอเคครับ แล้วก็ ผมขออนุญาตใส่บิลเทียบปรับนะครับแปดพันนะ
เอ่อโทษนะครับแล้วถ้าเกิดมาเมื่อกี้แล้วผมไม่มีปูนในตัวผมผมจะโดนจับไหมฮะอันนี้
ก็ ก็เอ่อไม่โดนครับแต่ว่าจะโดนปรับอยู่ใน อ่าอยู่ในแบบพื้นที่สุ่มเสี่ยง
อ๋อพื้นที่สุ่มเสี่ยงนี่เท่าไหร่ครับอยากรู้
พื้นที่สุ่มเสี่ยงนะครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมหาบิล
อ่าอ่าผมแค่อยากรู้ครับแค่อยากรู้ไม่เป็นไรรู้ไว้ความรู้เฉย
โดนปรับห้าร้อยครับคุณเฉิน
โอเคครับขอบคุณมากครับ โอ้ยหายใจไม่ออกไอ้เหี้ย เหนื่อยไวสัตว์
โอเคอันนี้ผมให้ให้บินเป็นบินเทียบปรับนะครับ
ครับผมจะเช็คบิลยังไงเอ่ย
อ่าทำมือเป็นรูป เอฟ เจ็ด
อ๋อผมโดนล็อกอยู่ผมเช็คไม่ได้
โอเคอ่ะผมกดให้
ครับผมครับ อ๋อโอเคผมเห็นแล้ว
โอเค
ทำลายร่างกายโดยเจตนาจำคุกสี่สิบนาทีโอ้โห
อันนี้ อันนี้เป็นบิลเทียบปรับครับบิลบิลเทียบปรับไม่ต้องกลัวครับ
อ๋อ
บิลเทียบปรับ
อ๋อโอเคบิลเทียบปรับคือในความหมายคือ
ในความหมายคือเหมือนกับว่าในเขาเรียกว่าในบิลตำรวจมันไม่มีบิล
อ๋ออ๋อ
บิลปูน
โอเคเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ใช่ใช่ใช่ก็เลยใส่บิลเทียบปรับไป
โอเครับทราบครับ
แล้วก็เดี๋ยวจำคุกอีกสิบห้านาทีนะครับคุณ
ครับครับมันมีรถจอดไหม
ฮะ
มันมีรถจงรถจอดไหมฮะ
อันนี้ผมได้ทำการลดหย่อนค่าบิลไปแล้วครับจริงๆมันแปดพันนะ
อ๋อ
ลดได้ครึ่งนึง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับผมโอเคผมขออนุญาตเจลนะครับ
ครับผมยินดีครับ โอ้ยไม่ได้เฮีย โอ้ยเฮีย เออ หายใจไม่ออกเชี่ยทรมานที่ไหน อุ้ยตาเอ๋ แก๊งเราทั้งนั้นเลยสินะ
ใช่แล้วพี่ชาย
<laughs> เฮ้ยแต่รู้แล้วสงสัยวิธีการจกอะถามเข้ามาหมดแล้วเราต้องไปจกด้วยกันด้วย ต้องแยกกันไป
ต้องแยกย้าย
ต้องแยกกันไปต้องแยกกันไปเพราะว่ารวมกันมันมันมันเห็นง่ายอะ
ไปหนึ่งไปสองดีกว่าผมว่า
เออแล้วเผื่อมอไซค์อย่างเงี้ยเขินเอา โอ้ยเออไม่แดกแล้วเย็นละดูนะ เออรู้แล้วเดี๋ยวหยิบน้ำเปล่าไว้เย็นมากินเนี่ย เบอร์แป๊บนะ
ค่าปรับแพงเวอร์ ปูนถุงแปดพันเลยเหรอวะเพื่อน
เขาปิดไฟให้